สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม เพื่อนๆกำลังรับชมช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับในคลิปนี้ผมนำเพื่อนๆนั้นมาที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ มาแนะนำโรงแรมที่พักครับเพื่อนๆชื่อว่าโรงแรมเดอะวูด โรงแรมเดอะวูดนั้นตั้งอยู่ใจกลางเมืองครับอยู่ใกล้กับธนาคารกสิกรไทยสาขาสุรินทร์นะครับธนาคารธอสและก็ห้างเพชรเกษมใกล้ตลาดไนท์ด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้เข้าไปพักครับก็เลยเก็บคลิปเก็บบรรยากาศมาแนะนำเพื่อนๆ เป็นโรงแรมที่ เขียวด้วยต้นไม้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่รักธรรมชาติและก็รักต้นไม้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันนะครับ นี่ครับต้นไม้เขียวขจีครับ ไปรับชมคลิปกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำที่พักนะครับเพื่อนๆ ผมเข้าพักที่โรงแรมเดอะวูด อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นโรงแรมใหม่นะครับผมก็ไม่เคยเข้าพักเหมือนกัน แต่ดูบรรยากาศแล้วในเชิงคล้ายๆรีสอร์ท ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับเยอะนะครับ เดอะวูดที่แปลว่าไม้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่โรงแรมนะครับไปเช็คอิน มาแล้วนะครับ ข้างในโรงแรมเดอะวูด เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าตกแต่ง ด้วยไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะมาก ราคาห้องเท่าไหร่นะครับ
ราคาตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าแล้วแต่ประเภทห้องประเภทไซส์ห้องค่ะ ถ้าเฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยรวมอาหารเช้า
เก้าร้อยรวมอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่หรือว่ายังไงนะฮะ
เป็น à la carte ค่ะ
อาราคาร์ทเป็นเซตนะครับ พี่เปิดห้องหนึ่งครับ ชั้น บี นะ ที่นี่มีกี่ชั้นนะ
มีสามชั้นค่ะ
สามชั้น
ก็ A B C
พี่ขอชั้นสี่ <laughs> ผมเปิดห้องแล้วนะครับบรรยากาศที่ ล็อบบี้ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ที่ชั้นสองครับ เดอะวูด เป็นโรงแรมที่ ไม่มีลิฟต์นะครับ ดูการตกแต่งในแต่ละชั้นก็จะมี ต้นไม้เยอะนะครับ ต้นไม้ดูดฝุ่นที่กำลังฮิต ในช่วงนี้ทางโรงแรมก็นำมาติดตั้งไว้ในแต่ละชั้นครับ ผมอยู่ในห้อง B บี แปด นะครับ โรงแรมนั้นอยู่ใกล้กับห้างเพชรเกษมนะครับ ห้างเก่าแก่ นี่ครับทางเดินไปห้องผมนะครับ ดูซะก่อนนะครับ ข้างๆนี้เป็นต้นโพด้วย ให้ความว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ชั้นสองก็มี มีการประดับ คล้ายๆอยู่รีสอร์ทนะครับ มองลงไปก็มีลานจอดรถ ดูว่ามีแขกเข้าพัก เยอะเหมือนกันนะฮะนี่รถหลายคันนะครับ กับสถานการณ์โควิดเช่นนี้ ทางเดินตกแต่งสวยมาก ชอบตรงต้นโพนะฮะผมชอบ ดูร่มรื่น ตรงมุมนี้ก็มี ต้นไม้ มีต้นไม้ทุกซอกทุกมุมของโรงแรม ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมือง นะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าห้อง พาเดินมาดูบรรยากาศ ใส่เจ้าของโรงแรมจะชอบ ต้นไม้นะครับ อยู่ ติดกับธนาคารธอสสาขาสุรินทร์ เดี๋ยวไปดูในห้องกันครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับก่อนเข้าห้องอีกทีนึง รู้สึกว่าชั้นสองตรงนั้นจะมีที่นั่งเล่นด้วยนะครับ เป็นเหมือนสวน คล้ายๆเหมือนสวนหย่อม โอเค เข้าไปในห้องนะฮะ เข้ามาแล้วครับ เพื่อนๆ มาดูบรรยากาศที่ห้องนะครับ โรงแรมเดอะวูดสุรินทร์ เริ่มต้นที่เตียงนอนก่อนนะครับ บรรยากาศเปิดไฟหมดแล้วนะครับ สลัวสลัวนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับเตียงนอน อันนี้เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ เตียงนอนสูงอยู่นะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้อง แล้วก็แน่นอนครับในห้องมีต้นไม้ อ่า เป็นคล้ายๆ พืชต้นไม้ดูดอากาศนะครับ ต้นไม้ฟอกอากาศ มุมนี้ก็ เป็นมุมเครื่องดื่ม มี snack นะครับ snack คือขนมขบเคี้ยวมีมาม่าในห้อง แต่ก็ไม่ฟรีนะครับ ที่ฟรีนี้ก็คือ กาแฟแล้วก็ น้ำดื่มสองขวดมีตู้เย็นขนาดเล็กอยู่ในห้อง นี่ด้านล่างทีวีมีต้นไม้อีก มีโทรศัพท์ ตรงนี้เป็นมุมนะครับ มุมนั่งเล่น ห้องมันสลัวนะครับ ห้องมันไม่สว่าง เท่าที่ควรนะฮะ เราก็เปิดม่าน บนหัวเตียงนั้นมีโคมไฟ ไม่มีตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นแบบ built-in แล้วก็ มีชั้นวางของ ตรงนั้นเขาวางหนังสือ นี่ครับ ชั้นตรงนี้นั้นคลาสสิกนะครับ ผม ผมว่าสวยดีครับ เป็นโรงแรมสไตล์ลอฟ นี่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำเขาแยกเปียกแห้ง มีแชมพูแล้วก็มี ครีมอาบน้ำนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างหน้าเดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูว่าน้ำไหลแรงไหมนะฮะ ไหลขนาดนี้ก็ไม่หงุดหงิดครับ ไหลแรงอยู่ ลืมบอกไปเมื่อกี้นี้มี กาต้มน้ำร้อนด้วย ถ้าใคร มาอยู่ต่างจังหวัดนานๆแล้วเงินหมดก็ สามารถต้มมาม่า รับประทานได้สบายๆนะครับ ตรงนี้มีปลั๊กไฟ บางโรงแรมนั้นหวงไฟนะครับไม่มีปลั๊กไฟให้แต่โรงแรมนี้มีปลั๊กไฟ หลายจุดครับ มีเครื่องเป่าผมนะครับไดร์เป่าผม อ่านี่ ตรงนี้เป็นผ้าเช็ดตัว มุมนี้ก็มีครับปลั๊กไฟ เตียงนุ่มแข็งแรงดีครับเตียงแบบนี้เขาเรียกว่าเตียงดูดวิญญาณ หมายถึงว่านอนหลับแล้วตื่นยากนะครับ ต้องใช้ความพยายามในการลุกไปทำงานนะครับ นี่ ตู้เสื้อผ้ามีแค่นี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับคนที่พักโรงแรมไม่ค่อยจะพักยาวๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมี ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาก แต่สำหรับพวกผมที่อยู่โรงแรมเป็นระยะเวลาหลายวันนะครับรู้สึกว่า ตู้เสื้อผ้าแค่นี้นั้นเล็กนะครับ แอร์เป็นแบบแอร์แขวนนะครับไม่ใช่แอร์รวม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆฮะ สำหรับ โรงแรมเดอะวูดสุรินทร์ อาหารเช้าเป็นแบบ à la carte ก็คือ เขาจะให้สั่งนะครับเป็นตามสั่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือว่าวันไหนมีเวลาก็คงจะได้รีวิวให้ดูว่าอาหารเช้าที่นี่เป็นเช่นไรนะครับ ชุดอาหารเช้านะครับมีอเมริกาโน่ร้อนครับ ไก่จิ้มแจ่วนะครับชุดวันนี้ผมสั่ง ก็มีด้วยกัน สี่ห้า ชุดนะครับมี คล้ายๆหมูทอดกระเทียมหนึ่งชุด ข้าวต้มหมู ก็ชุดนี้เป็นชุดไก่จิ้มแจ่วครับ เสิร์ฟบนห้องนะครับ เสิร์ฟบนห้องรับประทานไปด้วยดูข่าวเช้าไปด้วยครับ เดี๋ยวแอบดูนะครับวันนี้ที่โรงแรมมีแขกเยอะไหมฮะดูจากรถ อ่านะครับ มีหลายคันนะครับก็ลานจอดรถนั้นเกือบเต็มนะครับ ก็ถือว่าเต็มนะครับจอดล้นออกไปข้างนอกเลย นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว แล้วก็แนะนำโรงแรมเดอะวูดสุรินทร์ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ